สวัสดีครับและตอนนี้ที่ข้อก็อยู่ในเกม Magica ไอ โอ ครับผม ก็คือเป็นเกมเหมือนแบบเกมที่ผมเคยเล่นนะแต่จริงๆผมไม่เคยนะ เคยที่ผมจะเล่นอะมันเป็นอีกเกมหนึ่งมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับผม ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะแต่ว่ามันเป็นเกมที่คล้ายๆ เพราะว่าเวลาในเนี่ยมันง่ายง่าย ถึงมันจะจำกัดเวลาให้ให้เล่นแค่ห้านาทีนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะปรับเสียงแล้วกันนะ เสียงผมแบบดูไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยทั้งที่ก็ไม่มีใครนอนอยู่ นี่นะผมก็พูดได้ดังขึ้นแล้ว นี่ อุ้ยหลบได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยวเพิ่งครับ โอ้ อุ้ยผมโดน อุ้ย ผมโอ้ยหนีก่อน ขอหนีก่อน อืม โอ้อุ้ย ปิดท้ายด้วยการได้แชมป์เว้ยทุกคน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง ZMN ด้วยนะครับผม